ສະບາຍດີอาจารย์และทีมงานค่ะ
คุณเวียงคำนะครับ บอกสบายดีอาจารย์สบายดีครับ
ສະບາຍດີอาจารย์แอ๊กนี่ผมอ่านออก อันนี้ສະບາຍດີอาจารย์แอ๊ก FC ลาวครับโหนี่พิมพ์มานะฮะภาษาลาวสบายดีอาจารย์แอ๊กสู้ๆอาจารย์มาสอนที่ลาวดีจะดีหลายผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้เปิดช่องทางของ Traderist Lao Official ครับผม
ประกาศศึกชักธงรบแล้วมาพบกันอีกครั้ง ใน สบายดี Traderist แม้ระยะทางจะไกลแต่ใจเราใกล้กัน และวันที่ได้พบกันในที่สุดก็มาถึง
ใครจะมาจากลาวขึ้นเครื่องบินเหมาเครื่องมาเลย มาเทรดกันเลยที่นี่
อีกนิดเดียว 16 นาฬิกา50 นาที 22 วิไป
รวมพล Traderist ชาวลาวครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี มาสร้างประสบการณ์ดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นไปด้วยกัน
เรานำมันมาทำกำไรได้หมดเลยต่อไปครับ
ในศึกชนตลาด 3 วัน 3 คืน
ต่อไปครับ
ก่อนปิดท้ายด้วยค่ำคืนสุดเดือด Non-Farm Payrolls ตั้งแต่วันพุธที่ 4 ถึงศุกร์ที่ 6 กันยายน 2024 นี้ และมาเจอกันที่ Traderist Hall
ตลอดเวลาที่ผ่าน มา 9 ปี ผมไม่เคยสอนใครและเก็บเงินแม้แต่ครั้งเดียว
งานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย มาตัวเปล่าก็เข้าร่วมกิจกรรมได้
สวัสดีครับ
ສະບາຍດີອາຈານ
สบายดีอยู่ลาวหรือเปล่าเนี่ย
อยู่วຽງຈັນ
วันนี้ได้กำไรไหม
กำไรครับอาจารย์
กำไรเท่าไหร่แล้ว ดูดิผมปวดไปยันลาวอ่ะคุณคิดดู
2,900 ครับอาจารย์
2,900 ดอลลาร์สหรัฐ
ขอสงวนสิทธิ์ให้กับเทรดเดอร์ชาวลาวเท่านั้น ส่วน Traderist ชาวไทยไม่ต้องเสียใจ สามารถร่วมลงทะเบียนเป็นอาสาสมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ สำหรับเทรดเดอร์ชาวลาวที่เข้าร่วมกิจกรรมสบายดี Traderist รับเสื้อ I am Trader ไปเลยฟรีๆ ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2024 ด้วยเทคนิคและความรู้ที่มากกว่า 10 ปี
ก็ผมจะทำให้ดีที่สุด ไม่รู้ผลจะเป็นยังไง แต่ผมจะทำให้ดีที่สุด
แอคมี่จะพาชาวลาวสู้กับตลาดได้ไหมเดี๋ยวเราได้รู้กันในวันที่
โอ้โหพี่กวินไม้นี้นะครับเด็ดขาดจริงๆนะฮะ
4-6 กันยายน 2024 นี้ สบายดีชาวลาวทุกคน แล้วมาพบกันที่ Traderist Hall